สวัสดีครับพี่น้องนะครับผมวันนี้อยู่กับพรรษานะครับ ก็วันนี้จะพามาอัปเดตนะครับผมตั้กแตนปาทังกานะครับตอนนี้ก็ใกล้ที่จะ วางขายแล้วนะครับผม นี่นะครับ ทีก็ตัวใหญ่เพิ่งให้ ใบกล้วยนะผมนะใบกล้วยไปเมื่อกี้นะครับโอ้โห บินจูเลยครับ เริ่มที่จะมีตัวเกาะกันบ้างแล้วนะครับผม ถามว่า เลี้ยงยากไหมนะครับผมบอกเลยว่าเลี้ยงง่ายนะครับผม นี่ก็เพิ่งทำเทพื้นเสร็จนะผมนะเทพื้นเสร็จนะครับ จะต่อเติมนะผมนะทำสังกะสีแล้วก็ ใช้สังกะสีแผ่นใสนะครับ ไข่ก็ขีดละพันนะผมนะขีดละพันนะครับสามารถไปสร้าง รายได้ให้กับตัวเองและครอบครัวนะครับเป็นรายได้เสริมอีกทางหนึ่งนะครับผม ก็ใส่แค่หญ้าครับผมนะน้ำไม่ต้องใส่นะครับ ไม่ชอบฝนนะผมนะไม่ชอบฝนชอบแดดนะผมนี่แดดจ้าๆเลยนะครับนี่นะครับ ทางฟาร์มก็ตอนนี้ยังไม่เรียบร้อยนะผมนะเพิ่งกำลังเริ่มนะผมนะกำลังเริ่มนะครับ สิ้นเดือนนี้ก็น่าจะได้ เก็บไข่นะครับผม ก็คือเดือนหน้านะผมนะประมาณเดือนหน้านะครับ ที่ผมเลี้ยงอยู่ประมาณ1ขีดนะผมนะเลี้ยง1ขีดนะครับ วางแผนนะครับผมวางแผนว่าจะขยายเพิ่มนะผมเพราะว่าตอนนี้ยอดสั่งจองเนี่ยเยอะมากนะครับ5ขีดแล้วนะผมนะ จะมีมามากกว่านั้นนะครับผมแต่รู้ว่าไข่รอบแรกเนี่ยจะมาเยอะหรือเปล่านะครับ ก็เพิ่งกลับมาจากมอผมนี่ผมชุดนะครับเพิ่งกลับมาจากเรียนนะครับผม ก็มาลุยงานที่บ้านต่อเลยนะครับ ก็ฝากด้วยนะผมนะฝากกดติดตามกดไลค์นะครับผมกดแชร์ด้วยนะครับ คอมเมนต์ได้นะผมนะคอมเมนต์ได้เปลี่ยนความรู้กันได้นะครับผม เดี๋ยวเจอกัน EP ต่อไปคลิปหน้าต่อไปนะครับว่าจะเป็นอะไรจะทำอะไรนะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมฝากติดตามด้วยนะครับผมสวัสดีครับ